วันนี้มาพักที่ วัดป่าสะพานสอง วังประจบ จังหวัด ตาก นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้อง รับรอง ของวัด ให้สำหรับพระ ภิกษุสงฆ์ อตันตุกะ ได้เข้ามาพักอาศัย เพื่อจะ บำรุงพระศาสนา ให้ยืนยาวต่อไป ก็ทางวัดก็ได้มี ความเมตตาจากหลวงพ่อ บุญเรียน ผู้ที่มีความเมตตา อนุเคราะห์แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้ที่เข้ามาเยือน ในวัด ป่า สะพานสองแห่งนี้ ก็เป็นเรื่องที่ น่ายกย่อง ในเรื่องของการต้อนรับ และดูแล เป็นอย่างดี ก็ขออนุโมทนาบุญด้วย จิต อันเป็นกุศล ด้วยความเคารพ เป็นอย่างสูง กราบนมัสการครับผม สาธุ